ตอนนี้รอตัวปัญหาอยู่ พี่ชิลิงช้าเนาะเร็วๆกูจะรีบไปกิน
นี่รู้ไหมว่าจะซื้ออะไร มาม่า มาม่า มาม่า
พี่ลิงฝั่งนี้ ช่างแม่งมัน
บ๊ายบายกลับไทยแล้ว
ก็ตอนนี้ก็มาครบแล้ว เอ้ยยังไม่ครบยังไม่ครบ
มาทันแล้วค่ะอะไรคิดดิ้งไปไหน
อีลิงแดกน้ำข้างนอกแล้วไง
เขาไปซื้อสตาร์บัคเพื่อที่จะกินเก๋ๆก่อนขึ้นเครื่องแต่หารู้ไหมเขาไม่ให้เอาเข้า
นางก็ต้องแดกอยู่ข้างนอก นะ